จัดมาเจ
สวัสดีครับผมเพียวนะครับ
สวัสดีค่ะทุกคน
วันนี้เราจะมารีวิวนี่ครับเป็นท่าเปิดตัวนะครับ ไม่ใช่อันนี้นะ อันนี้จะคลิปหน้านะครับ แบดบอยอ่ะ มันจะมารีวิวสกายวิงก่อนกันเลยผมว่า และนี่ก็ใส่ ไม่ระเบิดผมขอใส่สีนะเพราะว่า ไม่เติมจะเพชรพอไหมครับ สกายวิงออกครับ ท่านผู้ชม เพชรไม่พอครับเดี๋ยวไปเติมเพชรมาครับทีนี้เพชรเราพอแล้วนะครับ ผมต้องเติมอีกโอ้โหเยอะมากครับคลิปนี้ราคาประมาณ 600 กว่าบาทเลยครับเนี่ยจริงครับ600 กว่าบาทเลยครับท่านผู้ชมไปครับเรามาล้างตู้กันเลยนะครับ คลิปนี้ เป็นคลิปสุดท้ายของตู้นี้นะครับใครที่จะรีวิวนะครับเตรียมตังค์600 บาทมารับรองพอแน่นอนครับ600 บาท ครับ ล้างตู้ครับ คือถ้าเปิดตัวเนี้ยมันจะมีเวลาที่ ถ้าเปิดตัว อันแรกของผมเลย นี่ถ้าเปิดตัว อันนี้เป็นสกินสกายวิ่งกันใหม่นะครับ เสร็จแล้วคือเลย นะครับนี่ถ้าเปิดตัวถ้ามีใครมาส่องประวัติเราจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เราก็จะ เอาขี่นกมาแล้วก็กระโดดลงดังตุ้มเลยนะครับแล้วก็อีกหน้ากากนึงเป็นหน้ากากอันนี้อ่ะ มันไม่ค่อยสวยแต่เขาบอกว่ามันนำโชค เขาบอกว่ามันนำโชคผมก็เลยใส่นะครับ คนเสบียงก็เป็นตัวนี้เหมือนกันนะครับ ใส่หน้ากากนำโชคกับหน้ากาก ยังไงไม่รู้ครับ นี่ รีบผมจะได้ MVP หรือเปล่า ผมจะได้เป็น MVP หรือเปล่า เขา MVP นี่นกกระโดดมาเลยนะครับเนี่ย ถ้าไม่ได้ MVP ก็ไม่เป็นไรเราไปดูที่อื่นกันนะครับ
ไปตรงนั้น
เดี๋ยวจะมาคลิปหน้านะครับ
ไปตรงนั้น
เนี่ยสกายวิงใช่ไหมสกายวิงนกทอง น่าจะถูก
Skill cooldown อยู่
แต่มันคือนกทองผมก็จำชื่อ ว่ามันคือนกสีทอง คนเสบียงอยู่เบอร์4ใช่ปะ คนเสบียงขอคนนั้นขอ
Triple kill.
เกมนี้เราได้ MVP แต่ต้องการเด็บ MVP นะครับมันจะได้ไปโชว์ตรงนู้น
Look at me go. I'm not the old me no more.
ตวงเลยครับ ตรงนี้นะ ตรงเลย เดี๋ยวต่อไปจะมารีวิวนั้นนะครับ เดี๋ยว ผมจะรีวิวเดือนเมษา
ไปตรงนั้น
น่าจะทันอยู่นะ ไอ้แบดบอยอะ ทรงยังแบดนะ ทรงอย่างแบด ทรงอย่างแบดแซดอย่างบอย ทรงอย่างแบดแซดอย่างบอยสิบอยได้ไง นะครับ ไปเลย ยิงเจ็บเหมือนกันนะ โอ้ยพันยา เก็บสี่ ครับ ไป ศัตรูมีแต่บอทนะครับ
Look at me go. I'm not the old me no more.
ไม่สิ มีแบบแวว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 ครับ MVP เลย เห็นจะเก็บ MVP นะครับ แต่ถ้าเราไม่เก็บ MVP นี่ก็คือเราจะไม่ได้โชว์ตรงหน้านั้นนะ เป็นหน้าเปิดตัวนะแล้วสกายบิงเราจะรีวิวรอบหน้านะครับ เขาจะเบียงไปอยู่ไปอ้อมสิ มันมีตรงอ้อมอยู่เขาจะเบียงไปตรง อ้อมสิ เบียงอ้อมไปทางซ้ายอ่ะ เดี๋ยวพี่อ้อมขวา ใช่ไหม เก็บหมดแล้ว ไม่ต้องมาแล้วพอจะเก็บหมดแล้ว หมดเกลี้ยง ได้เก็บ4คิวทุกเกม
Look at me go. I'm not the old me no more.
คือบอทมันยิงถี่พร้อมกันก็เจ็บเหมือนกันนะ แต่ไม่เจ็บมาก ต้องซื้อเกาะไปเลยเตรียมเกาะไว้ครับ มีแต่บอท คือเก็บ4อ่ะ เก็บ4 MVP อ่ะ รู้จักไหมครับเก็บ4 MVP คือถ้าเราเก็บ4ได้ MVP มาเลย ผมอยากตายบ้างอ่ะเกมเนี้ย
First blood.
บอทมันชุบกันเป็นนะเนี่ย หมดยังเข้าสิเข้าได้ปะ
Triple kill.
เก็บสาม โอ้เดี๋ยวนี้ MVP เขาไม่โชว์แล้วเหรอ ไม่เป็นไร มาดูเอง ได้ MVP เลย เขาเปิดตัว ไป เนี่ยเปิดตัว ถ้าใครมาส่ง ID เราก็จะเจอ ครับถ้าเปิดตัวสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบาย สวัสดี